ครับส่วนเรื่องสายพันธุ์เนี่ยนะฮะวันนี้ก็มีแถลงจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เหมือนกันนะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าสายพันธุ์ บี เอ จุด ห้า อันนี้ก็เป็นโอมิครอนนั่นแหละนะครับแต่เป็นสายพันธุ์ย่อย
ใช่ครับ
บี เอ จุด ห้า เนี่ย
ครับ
ก็แซงขึ้นมาเป็นของพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วนะคุณปองนะครับ
อาใช่ครับ
นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์วันนี้แถลงสถานการณ์เฝ้าระวังสายพันธุ์โควิด สิบเก้า บอกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
ช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีการตรวจเฝ้าระวังสายพันธุ์โควิด สี่ร้อยหกสิบแปด ราย เพราะว่าเป็นโอไมครอนสายพันธุ์
อืม
บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า
ครับ
จำนวน สามร้อยยี่สิบ รายนะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็
อืม
หกสิบแปดจุดสามแปด เปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ถือว่าแซงสายพันธุ์ บี เอ จุด สอง ที่เคยครองการระบาดก่อนหน้านี้
อืม ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ บี เอ จุด สอง เหลืออยู่ที่ สามสิบจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะ
อื
แล้วก็เจอสายพันธุ์
ม
บี เอ จุด หนึ่ง
ครับ
อีก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อน้อยแล้ว อา
คุณหมอสุภกิจบอกว่าการเก็บตัวอย่างส่วนใหญ่เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศเนื่องจากเราไม่ได้ตรวจผู้เดินทางเข้าประเทศตรวจเฉพาะเมื่อมีอาการ
ครับ
สำหรับสายพันธุ์ บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า พบสัดส่วนอยู่ในกทมมากกว่านะคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
ภูมิภาคใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับ บี เอ จุด หนึ่ง และ บี จุด สองแล้วเนี่ยถือว่าแพร่เร็วกว่า
ครับ อืม
ก็สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เราเห็นมีคนติดเชื้อมากขึ้นนะเพราะเขาแพร่เร็วกว่านะครับ
ครับ ครับ
ทั้งนี้จากการถอดรหัสพันธุกรรมพบ บี เอ จุด ห้า เยอะกว่าประมาณ สามต่อหนึ่ง เมื่ออนุมานกลับไปก็น่าจะเป็น
อืม
บี เอ จุด สี่ ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บี เอจุด
ครับ
ห้า ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ สามต่อหนึ่งนั่นเอง
นะครับ
ครับ
ส่วนคำถามที่ว่าอ่ะไปไปมาสรุปว่า บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า ที่ครองพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ใน
ครับ
บ้านเราเนี่ยนะโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยมันรุนแรงกว่าจุดสองหรือเปล่าล่ะนะครับ
เออ
เอ่อเปรียบเทียบกับจากการตรวจเนี่ยคุณหมอบอกว่าจากการตรวจช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ในส่วนพื้นที่กทมเนี่ยผู้ป่วยอาการไม่รุนแรงเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสองราย
อืม
เจอบี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า อ่าเดี๋ยวนะ
ครับ
เอ่อเจอผู้จากผู้ป่วยอาการไม่รุนแรงหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายเนี่ยนะฮะ
ครับ ในกรุงเทพครับ
เป็นบี เอจุดสี่ บีเอ จุด ห้า สัก เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือส่วนใหญ่ไม่รุนแรง
ใช่ อา
ส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงนะกลุ่มอาการรุนแรงก็คือปอดบวมใส่ท่อช่วยหายใจและเสียชีวิตจำนวนห้าสิบสี่ราย
ครับ ครับ
เจอ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์
อื
นะครับ
ม
ขณะที่ต่างจังหวัดกลุ่มอาการไม่รุนแรง
ครับ
สามร้อยสี่สิบห้ารายเจอ ห้าสิบห้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อื ม
กลุ่มรุนแรงจำนวนห้าสิบสามรายเจอเจ็ด เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถือว่าอาการรุนแรงมีสัดส่วนสูงกว่า
ครับ
อนุมานว่าถ้าเกิดถ้าติดเชื้อ บี เอ จุดสี่ บี เอ จุดห้า
ครับ
น่าจะมีอาการรุนแรงเพิ่มเติมมากกว่า แต่ไม่สามารถบอกได้ว่ารุนแรงกี่เปอร์เซ็นต์
อืม อ๋อ
อ่าเนี่ยนะครับ
ก็น่าจะรุนแรงมากกว่าตัวเดิม แต่บอกไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ครับทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือสายพันธุ์
ครับ
บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า
ครับอืม
ถ้าไปดูตำแหน่งการกลายพันธุ์
ครับ
ก็ ก็เป็นห่วง
ครับ
คืออันนี้เป็นภาษาเทคนิคแล้วกันนะแต่บทสรุปคือทำให้เป็นห่วงว่าแพร่ค่อนข้างเร็วหรือหลบหลบภูมิคุ้มกันได้
ครับ อืม
อาจติดเชื้อซ้ำ หรือวัคซีนมีประสิทธิภาพลดลงแต่ทั้งหมดเป็นการดูจากตำแหน่งการกลายพันธุ์ยังไม่มีข้อมูลจริงว่าเกิดมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ อื ม ครับ
ส่วนที่พบ บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า จำนวนหนึ่งรายก็คาดว่าอาจจะมีมากกว่านั้นนั่นแหละ
ครับ
การตรวจจับนั้นในการตรวจเบื้องต้นยังไม่สามารถตรวจ บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า ได้
อืม
หากเจอที่ไม่เข้ากับตัวเดิมก็จะให้ส่งมาถอดรหัสพันธุกรรมทั้งตัว
ครับ ครับ ว่าเป็นจุดสองเจ็ดห้าไหม
แต่ประมาณสัปดาห์หน้าจะผลิตน้ำยาตรวจ บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า ออกมาเพื่อให้พื้นที่ ตรวจสอบได้เร็วขึ้น คือคือตอนนี้เขาใช้วิธีว่าถ้าตรวจแล้วมันไม่ใช่
อ๋อ
บี เอ จุดห้า บี เอ จุดสี่ เนี่ยนะ
ครับไม่ใช่
ก็
จุดหนึ่งจุดสองด้วยก็แสดงว่า
ก็ก็มาแยกพันธุกรรม ตรวจ
เอามาตรวจพันธุกรรมทั้งตัว
อ่าแต่ยังไม่มีน้ำยาตรวจโดยตรงแต่สัปดาห์หน้าจะมีน้ำยาตรวจโดยตรงนะครับ
ครับ อืม
ทิ้งท้ายบอกว่าขณะนี้ข้อมูลใน จี เอ็ด พบว่า บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า ทั่วโลกประมาณห้าร้อยสามสิบแปดราย
ครับ
เพิ่มขึ้นจากวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
ครับ
ที่พบประมาณสามร้อยกว่ารายถือว่าขึ้นมาขึ้นมาอยู่บ้างแต่ไม่ได้ขึ้นมามากมายอะไรก็ต้องจับตาดูต่อไป
อืม
ส่วนกรณีกังวลว่าภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวอินเดียจำนวนมากเพราะว่าที่อินเดียเนี่ยเขาเขาบีเอจุดสองจุดเจ็ดห้า
มีจุดสองจุดเจ็ดห้าครับ
จำนวนมากเนี่ยนะ เราจะขอให้ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดภูเก็ตเฝ้าระวังหากเห็นความผิดปกติหลังจากการตรวจเบื้องต้นก็จะส่งไปถอดรหัสว่าเป็น บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า หรือไม่
อืม
นะ